ต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติทุกท่านชม การรำเสริงประยุกต์ของเทศบาลตำบลผาอินแปลงณบัดนี้ ขอร่ายรำบูชาพระยาแถน ในเมืองแมนแดนฟ้านภาสวรรค์ ขอฝนฟ้าตกลงมาอย่างฉับพลัน ชาวประชาสุขสันต์นิรันดร์เอ่ย
โอ้ปีนี้ย่านฝนดีอยู่ดอก เพราะว่าองค์พ่อพญาแถนแล้วพ่อใจหลาย แล้วนั่งยิ้มนั่งหัวอยู่
เออ
แสดงว่าเราจะให้น้ำให้ท่าหลายอยู่ดอกปีเนี่ยนั่นน่ะอีพ่อฉีดน้ำแล้ว
อ้าว อ้าว
โอ้ยองค์พ่อเล่นน้ำบัดนี้น่ะ
เอามาเล่นปัดเล็กน้อยแต่พญาแถนไหม
ป้าดเสด็จพ่อ
เพราะแม่นเอาของลูกมาเล่นจินะนะ
เสด็จพ่อฉีดน้ำด้วยพะยะค่ะ
เอาฟอนน้ำกันพี่น้องม้วนน้ำกันบุญบ้านเฮา สุขจะมังฝ่ามีแต่กระฝนสุขจะมังคนฟังเพลงฟังแล้วเราก็ฟ้อนเสกัน
ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับขบวนนางรำจากเทศบาลผาอินแปลง
โอ้ยจะเป็นห่าวหันได้ใจพ่อหาย ไผว่าเมืองอีสานแรงอยากจุงแขนมันมาเบิงเขายังเขียวเต็มหน้าป่ายังบ่อนเต็มน้ำมันสิไปแรงบ่อนจังใด ไผว่าเมืองอีสานเศร้าฝูงเล่าเฮาอย่าฝ่าวา มันสิโปบันลาบักแตงสร้างง่ายไป เพราะว่าเมืองเอราวัณนี่เป็นเมืองดินดำน้ำซุ่มป่าคุ้มบ่อนปั่นแข่แจงหางป่านั่งบ่อนปั่นค้างฝ่าลันจักรจันห้องปั่นฟ้าลันดน ยังกระแตกจนจนทั้งสัตว์ปีกสัตว์หาง หมูนั่งน้ำมวลละงมเฮหอกที่พากันมาซอยกันสั่งเมืองเอราวัณในเฮืองหงในหงเฮืองเมืองเหลื่อมเมืองบ้านในซุมเย็น ฟ้อนน้ำกันพี่น้องฟ้อนน้ำกัน ตบมือให้จังหวะได้เร็ว
ลักษณะการแต่งตัวก็เป็นการบ่งบอกถึงลักษณะการแต่งตัวแบบล่ำซึงนี่คือการแต่งตัวที่ถูกต้องแล้วนะครับคนหนึ่ง
ครับผม
เออสิ้นเลยหัวเข้าขึ้นไปเป็นลักษณะการแต่งตัวแบบล่ำเพิ่นสมัยเก่า
เออรับเพิ่นกกขาขาว
เออ แมน
ขันใช้ลามแล้วมันสิเชิงวัฒนัด ต้องใช้จันจอน
ใส่
ใช้จุดจุด
ใส่สินตีนต้อนี่ชัดเจนเลยว่าเป็นอีสานบ้านเฮา
ถูกต้อง อาเยี่ยมนี่นะเยี่ยม
เฮ้ย
บุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาฟ้อนน้ำกันพี่น้อง
เหลือเบอร์นั่งถือไฟพ่อใจพ่อแห้งเราหัวใจเต้นพึบๆแล้ว
จักพ่อใจบ่พ่อใจบ่ขออ่านหนาแล้วบอกคือกัน
เราอยากฟ้อนเราก็ใช้สินเง่ามาโพดมาเนี่ย เฮ้ เฮ้
ฟ้อนน้ำกันบุญบ้านเฮา สร้างหยังบ่ซ้ำสร้างน้ำพระบุญ คุณหยังบ่ซ้ำคุณพ่อคุณแม่ แก่หยังบ่ซ้ำแก่วัดแก่ว่า หนาหยังบ่ซ้ำหนากิเลส เหตุหยังบ่ซ้ำเหตุฆ่าคนตาย บายหยังบ่ซ้ำบายนม
ฮะ
บายหยังบ่ซ้ำบายนม
มา น้มยัง
นมกระป๋อง
น้มกับพองกับบาย
คมหยังบ่ซ้ำคมหอกคมดาบ หาบหยังบ่ซ้ำหาบช้างซ่าแมว แล้วยังบ่ซ้ำแล้วน้ำ คำยังบ่ซ้ำคำพระพุทธเจ้า เงายังบ่ซ้ำเงาพระโค โสยังบ่ซ้ำโสเรื่องเหตุเรื่องสาก มั่งยังบ่ซ้ำมั่งคำพี่ นี่ยังบ่ซ้ำนี่ทกสบ่มีใจ บายยังบ่ซ้ำบาย
มายัง
อ้าวรอบแรกบายนมรอบสองสิบายยัง
ไม่หู
บายยังบ่ซ้ำบาย
หู
บายยังบ่ซ้ำบายอีปี
ป้อนดียิ้มดีเอวกะดีนั่งรับกันว่าเป็นตาสะอ่อนแท้
มาดมาเอวดองดองดีครับแต่ว่าเฮ้ย โอ้ยเสียดายเด้เสียดายพ่อกันสวยใส่หลา ป๋าเมียมาเอามาแล้วสบายเหรอ มาเห่ามาหันดีใช่ปะ เป็นขบวนจาก เทศบาลตำบลผาอินแปง เป็นการเสริมประยุกต์จากเทศบาลผาอินแปง จังหวะจากคนห่าวหันดีให้
ครบห้านาที
ผ่านไปกับการเสริมประยุกต์ตบเพื่อส่วนให้เทศบาลผาอินแปงนะครับผม